เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจฟังธรรมะ ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วทำให้อยู่เป็นสุขในโลกนี้ บุคคลเราเกิดมาในโลกนี้ ย่อมได้พบสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ ทั้งที่จับต้องสัมผัสได้เป็นรูปธรรม และสิ่งที่จับต้องไม่ได้เป็นนามธรรม หรือสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ เช่นบุคคลและสัตว์ ที่เคลื่อนไหวได้ พูดได้ ทำได้ ทำสิ่งต่างๆได้ และสิ่งที่ไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจ พูดไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ ทั้งยังพบกับสิ่งที่เกิดเองโดยธรรมชาติ เช่น ดินฟ้าอากาศ ฤดูหนาว ฤดูร้อน เป็นต้น อีกทั้งยังต้องพบกับความจริงที่เป็นกฎเกณฑ์ของโลกนี้ ซึ่งใครๆก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คือความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ มีชีวิตเป็นอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็ต้องจากโลกนี้ไป โดยไม่สามารถจะเอาวัตถุใดๆติดตัวไปได้ นอกจากบาปและบุญที่ตนทำไว้ จึงจะนำติดตัวไปสู่ปรโลกได้ ทั้งที่รู้อย่างนี้ แต่ก็มีบุคคลจำนวนน้อยนัก ที่จะทำกรรมดีที่เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวไป เหตุก็เพราะว่ามีบุคคลจำนวนน้อยที่จะเรียนรู้เข้าใจธรรมะของพระอริยเจ้า บุคคลจำนวนมากไม่ได้เรียนรู้ธรรมะของพระอริยเจ้า เมื่อไม่ได้เรียนรู้ธรรมะ ก็ไม่เข้าใจธรรมะ จึงถูกอวิชชาความไม่รู้ปิดบังปัญญาทำให้เป็นเหมือนคนตาบอด ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ถูกความชอบใจรักใคร่และความไม่ชอบใจความโกรธเคืองครอบงำจิตใจ เมื่อชอบใจก็ดิ้นรนขนขวายเพื่อให้ได้มาเป็นของตน เมื่อทำโดยทางสุจริตแล้วยังไม่ได้มา ก็ทำทุจริตเพื่อให้ได้มาเป็นของตน ในเมื่อไม่สมหวังตามที่ตนต้องการก็โกรธจึงกลายเป็นการทำบาป ในที่ที่ตนไม่ชอบใจ ก็เกิดความขุ่นเคืองมากขึ้นก็กลายเป็นความโกรธ แล้วก็ขนขวายเพื่อให้พ้นไปจากตน หรือเป็นการแก้แค้น นำไปสู่การก่อเวรสร้างบาปอกุศลกรรม กันไปไม่รู้จักจบ คนที่มากไปด้วยการทำบาปทำทุจริต ย่อมอยู่ในโลกนี้เป็นทุกข์ จิตใจเศร้าหมอง จากโลกนี้ไปแล้วก็เป็นคนไปสู่ทุกขติ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสว่า จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขา แปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองเป็นอันหวังได้ว่าไปสู่ทุกขติ บุคคลเมื่อหวังความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จึงควรเว้นจากบาปและอกุศล ด้วยการรักษาศีลทำบุญกุศลด้วยการตั้งตนอยู่ในคุณธรรม เจริญสติและปัญญาสร้างกุศลผลบุญ ความสุขนี้ตัวเองต้องทำให้เกิดขึ้น มิใช่ไปไขว่คว้าหรือเสาะหาจากผู้อื่น หรือบุคคลอื่นจะหยิบยื่นให้ก็ไม่ได้ วิธีทำก็คือเริ่มต้นจากการเว้นจากบาปและอกุศล ด้วยการรักษาศีลให้เหมาะสมกับภาวะของตน เช่นเป็นคฤหัสถ์ก็รักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ ไม่เคร่งครัดจนทำให้ตนเองลำบาก ไม่ย่อหย่อนจนทำให้เกิดกิเลส รักษาศีลห้าให้ตรงเจตนารมณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เมื่อรักษาศีลห้าบริบูรณ์ได้แล้ว ถ้ามีความอุตสาหะยิ่งขึ้น ก็รักษาศีลแปดในวันอุโบสถ เมื่อรักษาอุโบสถศีลบริบูรณ์ได้แล้ว ถ้าจะมีความอุตสาหะยิ่งขึ้น ก็รักษากรรมบถสิบ กรรมบถสิบก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม จัดเป็นกายกรรมสามอย่าง ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ จัดเป็นวจีกรรมสี่อย่าง ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่น มีความเห็นถูกตามธรรมะของพระอริยเจ้า จัดเป็นมโนกรรมสามอย่าง ยังมีศีลอีกประเภทหนึ่งที่ควรศึกษาให้เข้าใจแล้วรักษาให้ดี จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติธรรมอย่างดียิ่ง คือปาริสุทธิศีลสี่ ศีลสี่อย่างนี้ชื่อว่าปาริสุทธิศีล เพราะเป็นธรรมที่ผู้ ประพฤติธรรมควรปฏิบัติตามสมควรแก่ภาวะของตนของตน เพื่อขัดเกลา ศีลทำตนให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดจิตบริสุทธิ์และปัญญาบริสุทธิ์ เป็นลำดับไปจนกระทั่งเป็นผู้บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง ศีลเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ฉะนั้นจึงควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ด้วยการปฏิบัติศีลทั้งสี่อย่างนี้คือ หนึ่ง ปาติโมกขสังวร สำรวมในปาติโมกข์ เป็นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาต หมายความว่าปฏิบัติตามสิกขาบทในปาติโมกข์ โดยเว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่ทรงอนุญาต คำว่าปาติโมกข์มีความหมายถึงศีลที่เป็นหลักสำคัญตามภูมิตามชั้นของบริษัทสี่ คือ ปาติโมกข์ของภิกษุได้แก่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ปาติโมกข์ของสามเณรได้แก่ศีลสิบข้อ ปาติโมกข์ของอุบาสกอุบาสิกาได้แก่ศีลห้าหรือศีลแปด สอง อินทรีย์สังวร สำรวมอินทรีย์หกคือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ให้ยินดี ยินร้ายในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้น รับรส กายได้รับสัมผัสสิ่งที่มาถูกต้อง จิตคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้น คำว่าสังวรแปลว่าสำรวม ระวัง คุ้มครอง รักษา ด้วยสติ คือระลึกทัน รู้ทัน การสำรวมอินทรีย์ก็คือมีสติระลึกรู้ทัน มิให้เกิดความยินดียินร้าย คือความดีใจมากเกินไป เสียใจมากเกินไป ในขณะตาเห็นรูป ฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสสิ่งที่มาถูกต้อง ใจคิดอารมณ์ คือเรื่องต่างๆที่ใจนึกคิด สาม อาชีวปาริสุทธิศีล เลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ ไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิต คือเลี้ยงชีวิตบริสุทธิ์ หมายความว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ดีที่ชอบ ตามสมควรแก่ภาวะ เช่นเป็นคฤหัสถ์ก็เลี้ยงชีวิตให้เหมาะสมควรแก่ความเป็นคฤหัสถ์ที่ดี ไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิต สี่ ปัจจยปัจจเวกขณะศีล พิจารณาเสียก่อนจึงบริโภคปัจจัยสี่ คือปัจจัยเครื่องอาศัย ที่จำเป็นแก่ร่างกายมนุษย์มีสี่อย่าง คือเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค พิจารณาว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นของจำต้องบริโภคใช้สอย เพื่อป้องกันความหนาว ความร้อน เหลือบยุงเป็นต้น และเพื่อบำบัดความหิวกระหาย และความเจ็บป่วยให้สงบหายไป เพื่อดำรงชีวิตให้เป็นไป และบริโภคใช้สอยให้รู้จักประมาณพอดี ไม่มาก ไม่น้อย ไม่เป็นบ่อเกิดแห่งกิเลส ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ ผู้ปฏิบัติรักษาปาริสุทธิศีลสี่ได้บริบูรณ์ ย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้ และเป็นปัจจัยนำไปสู่ความเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง ยังมีมารยาทขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ตลอดถึงสถานที่ที่ควรไปไม่ควรไป ก็จัดเป็นศีล เมื่อรักษาศีลบริสุทธิ์ดีแล้ว จากนั้นก็ตั้งตนอยู่ในคุณธรรม การรักษาศีลเป็นเหมือนข้อห้าม ส่วนการตั้งตนอยู่ในคุณธรรม เป็นข้อปฏิบัติธรรมที่เกิดจากจิตใจของบุคคลนั้น อย่างเช่นผู้ที่มีหิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะความกลัวต่อบาป ผู้ใดมีธรรมะสองข้อนี้อยู่ในใจ ผู้นั้นก็จะสามารถรักษาศีลได้ทุกข้อ การรักษาศีลเหมือนการดับไฟที่ลุกไหม้โพลงอยู่ ถึงเปลวไฟจะดับแล้ว แต่ก็ยังมีเชื้อและความร้อนเหลืออยู่ ซึ่งอาจจะลุกไหม้ขึ้นมาได้อีก แต่การตั้งตนอยู่ในคุณธรรม เท่ากับการดับเชื้อและความร้อนให้เย็นสนิท ไม่อาจจะลุกไหม้ขึ้นมาได้อีก การตั้งตนอยู่ในธรรมะฝ่ายกุศล เป็นการกำจัดธรรมฝ่ายอกุศล เช่นคนที่มีเมตตาอยู่ในใจ อย่างบริบูรณ์ก็จะไม่มีความโกรธไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์เท่ากับเป็นการรักษาศีลข้อปาณาติบาต ได้โดยปริยายเพราะเมตตาเป็นปฏิปักษ์ต่อความโกรธ บุคคลที่กำจัดความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวได้มีใจมากไปด้วยการบริจาค ก็จะไม่คิดลักของของผู้อื่น ก็เป็นการรักษาศีลข้ออทินนาทานได้บริบูรณ์ บุคคลที่มีความกรุณาสงสารเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ก็จะไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นบุคคลที่มีสัจจะก็จะไม่พูดเท็จ การตั้งตนอยู่ในคุณธรรมนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าบุคคลตั้งตนไว้ผิดยิ่งเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะ ด้วยยิ่งยากที่จะแก้ไข ใครๆก็ยากที่จะช่วยได้ เปรียบเหมือนของเน่าเสียแล้วยากที่จะทำให้กลับมาเป็นของดีเหมือนเดิมได้ เพราะฉะนั้นบุคคลควรตั้งตนไว้ชอบ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่าอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังแปลว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบเริ่มตั้งแต่ตั้งตนอยู่ในคุณธรรมความดี ไม่คบคนพาลคบคนดีเป็นบัณฑิตเมื่อเยาว์วัยควรเล่าเรียนศึกษาศิลปวิทยา หาความรู้ใส่ตนให้มากเมื่อเล่าเรียนศึกษาแล้วก็ฝึกตนให้เป็นคนพูด เป็นทำงานเป็น ชำนาญในศิลปะที่ตนเล่าเรียนมาจนสามารถอาจทำอาจจัดการงานต่างๆได้ดี และเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเมื่อเติบโต ก็ทำงานเลี้ยงชีพโดยสุจริต มีความขยันหมั่นเพียรทำงาน ไม่ประมาททำการงานให้เสียหาย ได้ทรัพย์สินเงินทองมาก็รู้จักรักษารู้จักใช้จ่ายแต่พอสมควรตามภาวะฐานะของตน จึงจะทำให้ชีวิตเป็นอยู่ ในโลกนี้เป็นสุขและอาศัยทรัพย์สินที่ตนหามาได้สร้างกุศลต่อไป โดยการเป็นคนกตัญญูเลี้ยงดูบิดามารดาและครอบครัว ให้เป็นสุข บริจาคทานตามกำลังของตนเพื่อสร้างกุศลให้ตนและช่วยสังคม การให้ทานเป็นการกำจัดความตระหนี่ ตามปกติคนที่ถูกความตระหนี่ครอบงำจิตใจ ไม่ต้องการจะสงเคราะห์ใคร ไม่อยากให้อะไรอะไรแก่ใคร จึงมีใจเศร้าหมอง มืดมัวจัดเป็นบาปเป็นทุกข์ทับถมอยู่ในจิต การให้ทานก็เพื่อกำจัดความตระหนี่เหนียวแน่นออกไปจากจิตใจ จิตจะได้ผ่องใสสว่างเป็นบุญคือความสุข ยังมีความสุขอีกชนิดหนึ่งที่บุคคลไม่ได้ฝึก จะไม่ได้สัมผัสกับความสุขชนิดนี้ ความสุขนี้ก็คือความสุขที่สงบเอิบอิ่มทั้งกายทั้งใจ คือสุขเกิดจากจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้หวังความสุขอันเกิดจากสมาธิ จะต้องฝึกด้วยตนเอง ผู้อื่นไม่อาจหยิบยื่นให้ได้ โดยเริ่มต้นจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สำรวมอินทรีย์คือระวังมิให้จิตเกิดความชอบใจ หรือความไม่ชอบใจ ในขณะเห็นรูปฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้นรับรสอาหาร กายสัมผัสสิ่งที่มากระทบ และใจคิดอารมณ์ ตั้งใจไว้ตรงกลางระหว่างความชอบใจ ความไม่ชอบใจ มีสติรู้เท่าทันสิ่งต่างๆรอบๆตัว และมีสติอยู่กับตัว ฝึกสติให้อยู่กับกิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเป็นต้น และกิริยาที่เคลื่อนไหว สติอยู่กับตัวได้มากเท่าไรยิ่งดี สำหรับผู้สูงอายุยิ่งต้องฝึกสติให้มาก เพราะเมื่ออายุมากขึ้นกายย่อมเคลื่อนไหวได้ช้าลง แต่จิตยังเร็วอยู่ เมื่อกายกับจิตไม่สัมพันธ์กัน การทรงตัวไม่ดี จะทำให้ล้มได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งการฝึกสติให้สมบูรณ์จะช่วยให้ไม่หลงลืมได้ง่าย สำหรับผู้อายุน้อยก็ควรฝึกไว้ให้มาก มีเวลาฝึกได้นานจะเป็นประโยชน์มาก ฝึกนึกคิดได้ในการสามอย่างคือระลึกถึงการที่เคยทำ คำที่เคยพูด รูปที่เคยเห็น เสียงที่เคยฟัง กลิ่นที่เคยสูดดม รสที่เคยได้รับ สิ่งที่เคยสัมผัสกาย ธรรมะคือเรื่องราวต่างๆที่เคยเล่าเรียนเขียนอ่านในกาลก่อน นี้เรียกว่าระลึกถึงอดีตกาลได้อย่างหนึ่ง ระลึกถึงการที่กำลังทำหรือกำลังจะทำ คำที่กำลังพูดหรือกำลังจะพูด เรื่องที่กำลังคิด สูงยิ่งไปกว่านั้น ตั้งสติกำหนดระลึกนึกถึง เรื่องที่เป็นสติปัฏฐานสี่ คือกายเวทนาจิตและธรรม เรียกว่าระลึก นึกถึงปัจจุบันการได้อย่างหนึ่ง ระลึกถึงเรื่องอันจะพึงเกิดมีในอนาคตการข้างหน้า คือรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเห็นเหตุในวันนี้ก็รู้ได้ว่าวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตลอดถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก อันจะมีแก่ตนและบุคคลอื่น การรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ หรือหาทางแก้ไขในสิ่งที่ทำได้แก้ไขได้ เรียกว่าระลึกเรื่องอนาคตการได้อย่างหนึ่ง หน้าที่ของสตินั้นก็คือการไม่ลืมเรื่องในอดีต ระลึกได้ทุกครั้งที่ตนต้องการ ไม่เลื่อนลอยเผลอเลอ เผลอตัวในเรื่องปัจจุบัน ไม่หวน ระลึกหวาดหวั่นฟุ้งเฟ้อ ในเรื่องอนาคตจะทำให้มีการป้องกันรักษาการทำการพูดการคิด ทั้งสามการนี้ไว้มิให้หันเหไปในทางผิดตามกิเลส ระวังให้ตั้งอยู่เฉพาะในทางถูกเท่านั้น ประดุจนายสารถีผู้ไม่ประมาทคอยบังคับรถ ให้แล่นไปโดยปลอดภัยฉะนั้น สติเป็นเครื่องปลุกให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ซึ่งเข้ากับพระพุทธภาษิตว่าสติโลกัสมิงชาคโร สติเป็นเครื่องตื่นทันเหตุการณ์ในโลก อีกอย่างหนึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้จักปล่อยวางภาระบางอย่าง เช่นของที่ตนชอบใจและเครือญาติเป็นต้น โดยการจัดการให้ ไม่ต้องกังวล ในลักษณะปล่อยวางแต่มิใช่ปล่อยทิ้ง ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่มิใช่ไปเกาะติด แนะนำแต่มิใช่ครอบงำ ถ้าปล่อยวางได้จะไม่ต้องวิตกกังวล อันเป็นต้นเหตุของการเกิดความเครียด และการนอนไม่หลับอันเป็นเหตุให้เกิดโรคตามมาอีกหลายอย่าง นอกจากฝึกสติแล้วควรฝึกสมาธิทำใจให้สงบและเจริญปัญญา การฝึกสมาธิมีประโยชน์มากเป็นวิธีทำใจให้สงบ กำจัดกิเลสอย่างกลางให้ออกไปจากจิต เป็นวิธีการพักผ่อนอย่างสุขสบาย ในปัจจุบัน สำหรับผู้สูงอายุส่วนมากจะนอนไม่หลับหรือคนที่มีความวิตกกังวล ในใจจะทำให้นอนไม่หลับควรฝึกสมาธิในท่านอนไว้ โดยการนอนในท่าที่สบาย ไม่บังคับให้หลับไม่ทำใจให้เกิดความรำคาญ มีสติอยู่กับลมหายใจกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกไปเรื่อยๆ ถ้าเผลอสติหลับก็ปล่อยให้หลับไปถ้าไม่หลับถึงเวลาตื่นก็ลุกขึ้นจะไม่รู้สึกเพลียจะสดชื่นเหมือนกับการได้นอนหลับเป็นความสุขอย่างหนึ่งนอกจากนี้ผู้ที่ฝึกสมาธิได้จะได้สัมผัสกับอารมณ์ที่เอิบอิ่มคือปีติและความสุขซึ่งอารมณ์ทั้งสองนี้ผู้ไม่ได้ฝึกสมาธิไม่มีโอกาสได้สัมผัสได้ง่ายเลยสมาธิยังทำให้เกิดปัญญาเพื่อความเข้าใจที่ถูกจะพูดถึงปัญญาพอสมควร เริ่มต้นทำความเข้าใจว่าคำถามว่าปัญญาเป็นอย่างไร ตอบว่าปัญญามีหลายอย่างต่างประการจะกล่าวให้ตรงจุดประสงค์ที่ท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคว่า ปัญญาที่รู้ทั่วอันประกอบด้วยจิตเป็นกุศล ปัญญาหมายความว่ารู้ทั่วอันความรู้ทั่วก็คือรู้โดยประการต่างๆวิเศษกว่าอาการที่รู้จักและอาการที่รู้แจ้ง ท่านใช้ศัพท์ภาษาบาลีว่าสัญญาความรู้จักวิญญาณความรู้แจ้งและปัญญาความรู้ทั่ว เป็นความรู้ด้วยกันแต่สัญญาก็เป็นแต่ความรู้จักอารมณ์ว่ารูปนั้นมีสีเขียวมีสีเหลืองเป็นต้นเท่านั้น ไม่อาจให้ถึงความเข้าใจตลอดไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาได้ วิญญาณรู้อารมณ์ว่ารูปมีสีเขียวสีเหลืองเป็นต้นด้วย ทำให้ถึงความเข้าใจตลอดไตรลักษณ์ด้วยแต่ไม่อาจส่งให้ถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งมรรคได้ ส่วนปัญญารู้อารมณ์ และทำให้ถึงความเข้าใจตลอดซึ่งไตรลักษณ์ตามในที่กล่าวแล้วด้วย ส่งให้ถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งมรรคได้ด้วย อุปมาเหมือนเมื่อคนสามคนคือคนหนึ่งเป็นเด็ก เล็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ คนหนึ่งเป็นบุรุษชาวบ้าน คนหนึ่งเป็นเหรัญญิก มองดูกองเหรียญเงินของเหรัญญิก เด็กเล็กรู้แต่เหรียญแปลกๆมีลักษณะเป็นเหลี่ยม บ้างกลมบ้างเท่านั้น หารู้ไม่ว่าสิ่งนี้เขาสมมุติกันว่าเป็นเงิน ใช้ซื้อหาเครื่องอุปโภคบริโภคของมนุษย์ทั้งหลายได้ บุรุษชาวบ้านรู้เช่นเดียวกับเด็กเป็นต้นด้วย รู้ว่าสิ่งนี้เขาสมมุติกันว่าเป็นเงินใช้ซื้อเครื่องอุปโภคและบริโภคของมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ แต่ไม่รู้ที่จะคัดแยกว่าเหรียญเงินอันนี้แท้ อันนี้ปลอม ส่วนเหรัญญิกรู้เช่นเดียวกับเด็กและบุรุษชาวบ้านนั้นทุกอย่าง แต่รู้ลึกและมีความชำนาญ เพียงมองดูกองเหรียญก็รู้ แม้ฟังเสียงเหรียญที่เขาเคาะก็รู้ แม้ช่างดูด้วยมือก็รู้ว่า เหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอม ทั้งรู้ว่าเหรียญเหล่านี้ทำที่กองกระสาบชื่อโน้น เป็นเหรียญของ เมืองนี้ประเทศนี้ รู้แม้กระทั่งว่าอาจารย์ชื่อนี้เป็นคนทำฉันใด อุปมานี้ก็พึงทราบฉันนั้น แท้จริงสัญญาความรู้จักเป็นราวกับดูเหรียญของเด็กเล็ก เพราะถือเอาแต่เพียงอาการที่ปรากฏแห่งอารมณ์ โดยเป็นสีเขียวเป็นต้น วิญญาณความรู้แจ้งเป็นเหมือนการดูเหรียญของบุรุษชาวบ้าน เพราะถือเอาอาการแห่งอารมณ์ที่ปรากฏโดยเป็นสีเขียวเป็นต้นด้วย ให้ถึงความเข้าใจตลอดซึ่งไตรลักษณ์สูงขึ้นไปก็ได้ด้วย ปัญญาเป็นดังการดูเหรียญของเหรัญญิก เพราะถือเอาอาการแห่งอารมณ์โดยเป็นสีเขียวเป็นต้นก็ได้ และให้ถึงความเข้าใจตลอดซึ่งไตรลักษณ์ก็ได้แล้ว ยังส่งให้ถึงความเกิดปรากฏแห่งมรรคสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ได้ด้วย เพราะเหตุนั้น ความรู้โดยประการต่างๆวิเศษกว่าอาการที่รู้จักและอาการที่รู้แจ้งนั้น ความรู้นี้พึงทราบว่าเป็นความรู้ทั่ว ในความหมายว่าปัญญาความรู้ทั่ว ปัญญานี้อบรมดีแล้วสามารถกำจัดกิเลสให้หมดสิ้น พบกับความสุขอย่างแท้จริง บรรยายธรรมะเรื่องธรรมะที่ทำให้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน พอสมควรแก่เวลาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงอำนวยอวยชัย ให้พรแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง ธรรมะที่ทำให้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน โดยพระธรรมวชิรนายก วัดราชบูรณราชวรวิหาร